องค์หญิงท่านจะเป็นหวัดแน่นอนถ้าท่านสวมชุดนี้ไปที่ท่าเรือ
น็อกทิสรีบมาช่วยข้าเลือกชุดหน่อย
องค์หญิงกระหม่อมมั่นใจว่าท่านงดงามไม่ว่าท่านจะสวมชุดอะไรก็ตามที่มากกว่านั้นก็คือต้องดูแลสุขภาพของท่านให้ดีนะพะยะค่ะกระหม่อมแนะนำชุดคลุมไหล่ตัวนี้พะยะค่ะ
วันนี้ราชาเนียกำลังเสด็จกลับสู่จักรวรรดิตะวันออกข้าจะต้องทิ้งความประทับใจที่ดีเอาไว้
คือว่าองค์หญิงเป็นที่โปรดปรานของคิงเนียจริงๆหรือไม่ แล้วลาทิโอของพระองค์ล่ะพะยะค่ะท่านไม่ชอบเขาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีทางไม่มีทางที่ข้าจะชอบตัวต่อน่ารำคาญนั่นหรอกนะ
ลาทิโอของท่านนี่นะ เร็วเข้าถึงเวลาออกเดินทางแล้ว
ท่าทางแบบนั้นมันคืออะไรกัน ไม่มีทางที่ข้าจะชอบตัวต่อน่ารำคาญนั่นหรอกนะ
ฮะเจ้านั่นกำลังยืนยันอำนาจอยู่หรือเปล่า
ขอโทษด้วยนะเพคะหม่อมฉันไม่รู้ว่าต้องให้ของขวัญอะไรหม่อมฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้ท่านเลย
ข้าได้รับของขวัญนั่นแล้วล่ะ รูปลักษณ์ที่น่ารักของท่านที่สวมยางรัดผมนี้เป็นของขวัญมันดีที่สุดที่ข้าจะสามารถขอได้เลยล่ะ ข้าเชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งในอนาคตอันไม่ไกลนี้แน่ ในที่สุดก็จบลงแล้ว ข้าใช้มันไปแล้ว ฝ่าบาทนั่นน้ำหอมเดียวกับที่ราชินีแอนโทเนียมอบให้หรือไม่พะยะค่ะ น้ำหอมนี่น่ะเหรอมันหมดแล้วล่ะ นั่นน่ะจะใช้ทำลายจักรวรรดิโบราณล้าหลัง
สามปีต่อมา
อย่างที่ท่านเห็นแล้วพระองค์จะไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมวุฒิสภาในวันนี้ได้
ฝ่าบาทหม่อมฉันก็เหมือนกันเพคะ
มาสเตอร์ดิโอข้าได้ยินมาว่าอีกไม่นานท่านแม่ของท่านจะสวมมงกุฎเป็นราชินีอย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นคนรอบรู้ทีเดียวนะเนี่ยถูกต้องแล้วพิธีจะมีขึ้นในเดือนหน้าณโบสถ์กามเทพ แม้ว่าท่านแม่ของท่านแอนโทเนียจะได้เป็นราชินีในไม่ช้าท้ายที่สุดแล้วราชินีผู้ล่วงลับก็คือมารดาขององค์หญิงเซียนาและองค์ชายอาริอัส เธอเป็นคนสูงส่งสง่างามเข้าถึงได้และเป็นที่รักของผู้คน มันไม่ง่ายเลยที่จะลบมรดกของเธอในพระราชวัง ราชินีผู้ล่วงลับนั้นไปแล้วเธอไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อท่านแม่ของข้าได้
มาสเตอร์ดิโอท่านไม่รู้หรอว่าสวนที่สวยงามแห่งนี้ที่เรากำลังเดินเล่นกันอยู่ได้รับการดูแลรักษาโดยราชินีผู้ล่วงลับไปแล้ว ดอกไม้และทิวทัศน์ที่นี่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแม้เธอจะจากไปเมื่อหลายปีก่อนแล้ว หลายๆคนยังคงเก็บเธอไว้ใกล้หัวใจของพวกเขา
ช่างน่ารังเกียจ ข้าอยากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้ราชินีจักรวรรดิตะวันตกทีโอดอร์ เป็นได้แค่แม่ของข้าเท่านั้น